จะเกิดอะไรขึ้นพี่น้องเมื่อผู้เข้าแข่งขันคนนี้มีนามสกุลเดียวกันกับบอสโจยมนินทร์นะคะ ซึ่งสำหรับ FC แฟนคลับหลายคนนะคะ พอได้เห็นก็พากันอึ้งไปตามๆ กัน บ่คิดว่าคนคนนี้จะมีนามสกุลนามวงศาเหมือนกับบอสโจยมนินทร์ สำหรับทางด้านบอสโจเพิ่นกะถึงกับอึ้งคือกันพี่น้อง บ่คิดว่าผู้นี้สิมา หลายคนหลังจากที่ได้รู้ว่าคนคนนี้เป็นอะไรกับบอสโจ หลายคนก็พากันคิดเด้บัดนี้พี่น้องนะคะว่า ในเรื่องของผลคะแนนจะมีผลไหมนะคะ สำหรับบอสโจเว้าอย่างชัดเจนนะคะว่า ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรกันก็ตามนะคะ สำหรับในเรื่องของผลคะแนน รับรองเลยว่ายุติธรรมอย่างแน่นอนนะคะ เป็นจั่งใด หลายคนก็คือสิพากันอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าสำหรับผู้เข้าแข่งขันคนนี้คือใคร มาจากไหน อะไรยังไง เกี่ยวข้องอะไรกับบอสโจนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้พี่น้องนะ
เดี๋ยว นามสกุลอะไรนะเมื่อกี้
นามวงศาค่ะ
นามวงศา ห่วย มันคือนามสกุลคือพ่อโจแท้ เป็นอะไรกับพ่อโจ
เป็นหลานอาโจจ้า
เป็นหลานอาโจ พ่อหนูชื่ออะไร
พ่ออาคม นามวงศาค่ะ
อาคมนี่เป็นอะไรกับพ่อโจ
เป็นพี่ชายของอาโจค่ะ
แม่ม หลานสาวตัวนี้แม่ มีหลายทีม มีหลายสี วันนี้หนูทำไมตัดสินใจมาอยู่กับทีมอาโจ
เป้าหมายแรกเลยค่ะ หนูอยากมากราบอาโจ
หนูอยากมากราบอาโจ หนูเคยอยู่กับอาโจไหม
เคยค่ะ
หนูเคยร้องรำอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไหม
เคยค่ะ
แล้วไม่ได้เจออาโจนานไหม
นานค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากมาเจออาโจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีอะไรจะพูดกับอาโจ เชิญเลยครับ
กะคิดฮอดอาโจค่ะ ตอนนี้กะเรียนจบแล้วค่ะ
นั่นล่ะพี่น้อง หลายคนกะคือสิพากันน้ำตาไหลไปตามๆ กันนะคะ หลังจากที่ได้รู้ว่าคนคนนี้คือหลานแท้ๆ ของบอสโจ ยมนินทร์นะคะ เพิ่นกะได้มีนามสกุลนามวงศาคือกับบอสโจนะคะ แล้วกะนะคะ สำหรับทางหลายๆ คนกะพากันเอิ้นนะคะ เอิ้นว่าเชอรี่เนาะพี่น้องเนาะ ชื่อว่าเชอรี่นะคะ หลายคนก็พากันแห่เชียร์ แห่เป็นกำลังใจนะคะ ตอนนี้หลายคนพากันว่าทายาทลำเพลินหลานบอสโจมาเองพะนะพี่น้อง แล้วก็บ่คิดว่า เชื่อว่าหลายคนก็คือสิบ่รู้นะคะว่า จริงๆ แล้วบอสโจมีหลาน มีหลานที่เสียงดีขนาดนี้ เชื่อว่าหลายคนก็คือสิบ่รู้ แล้วได้มารู้พร้อมๆ กันในวันนี้ เชื่อว่าหลายคนกะนี่ล่ะ พอได้เห็นว่าหลานบอสโจเทิงหน้าตาดีเทิงเสียงดีขนาดนี้ เป็นหยังคือบ่ร้องเพลงอยู่บนเวทีนะคะ แบบเป็นหมอลำจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับทางเจ้าโตก็บอกว่าตอนนี้เรียนจบแล้ว แล้วกะที่ได้เลือกมาอยู่ทีมสีแดงก็เพราะว่าอยากสิมากราบบอสโจ ยมนินทร์พะนะพี่น้อง เป็นจั่งใดนะคะ FC แฟนคลับหลายคนได้เห็นก็พากันถึงกับน้ำตาคลอนะคะ สำหรับทางด้านน้องเชอรี่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผู้เข้าแข่งขันคนนี้ เพิ่นกะบอกว่าอยากสิมาอยู่ทีมสีแดงนะคะ แล้วกะอยากเป็นนางเอกหมอลำพะนะพี่น้อง เป็นจั่งใด สำหรับบอสโจ ยมนินทร์นะคะ หลานสาวมาเองขนาดนี้จะพลาดได้อย่างไร แล้วกะบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง น้ำเสียงนี่บอกได้เลยว่าอย่างนี้สุดยอดอีหลีนะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปฟังนะคะ ไปฟังจักหน่อย
อีสาน น้ำโขงชีมูล บุญคุณข้าวเหนียว ฮีตของโบราณ
สุดยอดพี่น้อง
ประชาสร้าง ทาสีนี่มีขัน อัศจรรย์กายา มนุษย์คนเฮานี้
ป๊าดพี่น้อง ลูกคอจักสั่นว่าหั่นนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดเลยทีเดียวสำหรับหลานสาวคนนี้ของบอสโจ ยมนินทร์ เสียงก็ดีคือบอสโจ หน้าตาก็ดีคือบอสโจอีกต่างหาก สมแล้วที่เป็นทายาทลำเพลินเงินล้านเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะพี่น้องกะต้องมารอเบิ่งนะคะว่าสำหรับ หลานบอสโจคนนี้จะได้เข้ารอบหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้หลายคนพากันเชียร์นะคะ พากันเชียร์ ถือว่าเป็นศิลปินที่เอิ้นว่ามียอดกดไลค์เยอะนะคะ เยอะที่สุดเป็นอันดับ 1 ของทีมสีแดงเลยก็ว่าได้สำหรับหลานสาวคนนี้นะคะ เพิ่นบ่ได้กดใจเพียงแค่ว่าเป็นหลานบอสโจเด้พี่น้อง แต่ว่าที่เพิ่นกดใจย้อนว่าบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของหน้าตาหรือว่าน้ำเสียงนี่ เหมาะมากๆนะคะ เหมาะมากๆที่จะเป็นหมอลำไอดอล อันนี้บ่ได้ว่าอวยพี่น้อง แล้วก็สำหรับบอสโจ ยมนินทร์นะคะ ก็เชื่อว่าเพิ่นเป็นกลางอยู่แล้วล่ะสำหรับเรื่องแบบนี้นะคะ FC แฟนคลับสิเป็นคนตัดสินเองนะคะ เฮาก็สิรู้นะคะว่า FC แฟนคลับก็สิพากันโหวตเองนะคะว่าใครจะได้เป็นหมอลำไอดอลเนาะพี่น้องเนาะ แล้วในที่นี้ทางคณะกรรมการก็เชื่อว่าเพิ่นเป็นกลางอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าสำหรับหลานสาวบอสโจคนนี้มีคุณสมบัติที่เอิ้นว่าครบเครื่องมากๆ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของหน้าตา น้ำเสียง แล้วก็ตอนนี้บอกได้เลยว่า การกลับมาครั้งนี้มีกระแสมากๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เหมือนจะเห็นบอสโจเพิ่นได้มีการเฮ็ดคลิปกับหลานสาวให้เฮาได้เบิ่งกันอยู่ ก็ต้องมารอเบิ่งนะคะว่าจะเป็นอย่างไร จะเข้ารอบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบ่ได้มาแข่งขันแค่ผู้เดียวพี่น้องนะคะ มีอีกหลากหลายคนที่ได้มาสมัครนะคะ แล้วก็เอิ้นว่าแต่ละคนนี่บ่ธรรมดานะคะ แล้วก็นี่ล่ะพี่น้อง ต้องมารอติดตามว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคน บ่ว่าสิเป็นทีมโค้ชเองก็ดี ตอนนี้เฮาก็ได้เห็นมาแล้วนะคะว่าแต่ละโค้ชกำลังเหมือนจะมีการประกาศคนที่ได้เข้ารอบออกมาแล้ว อย่างทีมแอน อรดีจั่งซี้พี่น้องนะคะ เอิ้นว่าในตอนนี้มีทีมทั้งหมดสี่ทีมพี่น้อง ทีมแรกก็สิเป็นทีมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทีมที่ 2 ก็สิเป็นทีมแอน อรดี ทีมที่ 3 กับบิวจิตร ฉรีญา ทีมที่ 4 ก็สิเป็นทีมของบอสโจ ยมนินทร์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ก็ต้องมารอเบิ่งนะคะว่าในซีซั่น 2 นี้ใครจะได้เป็นหมอลำไอดอลคนที่ 2 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ